เก็บอินเสิร์ตไปเลย
ปีนี้จะขาดแคลนไหมฮะ
ครับก็ขอยืนยันได้เลยนะครับว่าสำหรับปี 2565 การประปาศรีราชาสามารถผลิตน้ำให้เพียงพอนะครับซึ่งเราได้รับการสนับสนุนจากกรมชลประทานนะครับ
ครับผม ครับ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆช่วยกันบูรณาการโดยเขาจะมีเรียกว่า keyman warroom
ครับ
ช่วยกันดูแลน้ำในจังหวัด ระยองและชลบุรีให้มีน้ำเพียงพอนะครับเพราะว่าเรามีท่อน้ำดิบเชื่อมถึงกันระหว่างระยองและก็ชลบุรีแล้ว ซึ่งปีนี้น้ำเพียงพอค่อนข้างจะดีด้วยกว่าปีที่ผ่านมาซึ่งเราจะเห็นว่าในช่วงเดือนเมษาเรายังมีฝนอยู่เลยนะครับก็ขอให้มั่นใจได้ว่า ในส่วนของน้ำดิบมีเพียงพอในการผลิต ส่วน อัตราการผลิตที่จะรองรับในอนาคตนะครับทางการประปาส่วนภูมิภาคเนี่ยก็มีการวางแผนนะครับเพราะว่าเรา ศรีราชาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ EC นะครับ ก็มีการวางแผนในการเพิ่มกำลังการผลิตนะครับใน ปลายปีนี้น่าจะได้ปริมาณน้ำประปาเพิ่มขึ้นอีกอย่างน้อย400ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะครับ และในอีก 4-5 ปีถัดไปเนี่ยก็มีแผนเพิ่มกำลังการผลิตอีกอย่างน้อย 4,000 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงซึ่งใหญ่กว่าที่นี่อีก2เท่า นะครับก็ขอให้ชาวศรีราชามั่นใจได้ว่าเรามีน้ำเพียงพอในการผลิตและจ่ายน้ำครับ
ขอบคุณครับ